พอเทอร์วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และตอนนี้นะคะไม่ได้พูดผิดนะคะ <laughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นตุรกีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตุรกีที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ โดยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์เด็ดเยอะแยะมากมายเลยอดใจรอกันสักครู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ 98 นะคะ และสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมอบรอยยิ้มให้กับคุณแม่แล้วก็
กวินก็1 ขวบ 4 เดือนแล้วนะคะ เขาก็จะตื่นเต้นมาก เขาก็ได้เห็นไมค์เป็นครั้งแรก ก็จะจับทุกอย่างเลย
แต่ดูเขาไม่กลัวไม่กลัวคนเลย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
กวินครับ ค่ะ เขาก็ไม่กลัวคนเลย
จริงๆกังวลไหมคะก่อนที่จะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
กังวลค่ะ กังวลมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่างานนี้ก็โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกวินก็ได้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่เชิญกวินมาเป็น brand ambassador ของแบรนด์ Molfix ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บทบาทของ brand ambassador มีอะไรยังไงบ้างครับพี่ริต้าครับ
ก็มีถ่ายแบบค่ะ แล้วก็ถ่ายโฆษณา โฆษณาก็ได้ on ตั้งแต่วันที่ 1 ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะ กวิน
ไอ item เด็ดๆที่แบบอยากจะแนะนำให้กับคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่ริต้ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ item เด็กๆอ๋อ
อ่าเดี๋ยวนะส่งมาอย่างนั้นนะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเป็นริต้าคนเดียวได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
คะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับพี่
อ๋อโอเคได้ค่ะ
จริงๆความพิเศษในการที่แบบพี่ต้าเลือก
ต้าขยับ
ค่ะ
Molfix มาเป็น
จริงๆแล้วอะค่ะ Molfix เนี่ยริต้าชอบตั้งแต่เขาเรียกว่าคติของเขาแล้วเขาบอกว่าคือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรา ซึ่งมันก็ตรงกับตัวริต้าเลยตั้งแต่ริต้ามาเป็นแม่เนี่ยริต้ารู้เลยว่าริต้าอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินจริงๆ แล้วมันก็ตอบโจทย์มากๆตั้งแต่ริต้าได้รู้จริงๆริต้ารู้จัก Molfix ตั้งแต่เขามาถึงมาก่อนเมืองไทยนะคะก่อนที่เขาริต้ารู้จัก Molfix ตั้งแต่แบรนด์นี้จะมาเมืองไทยซะอีกอะค่ะก็คือว่า แบรนด์ Molfix เนี่ยค่อนข้างโด่งดังมากเลยในยุโรปจริงๆแล้วเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละในยุโรปอะนะคะแล้วก็พอ Molfix มาเมืองไทยเนี่ยเราดีใจมากๆเลยว่าเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเราแล้วแล้วก็พอเราได้ใช้เนี่ยเราก็ชื่นชอบมากๆเขาของเขาดีจริงๆ
วันที่ถ่ายโฆษณาเห็นบอกว่าสายเลือดคุณแม่มาเต็มแล้วคะ
มาเต็ม
โอ้โ
การแสดงหรือ
เลย
ฮ
ยังไง
คือพูดตรงๆว่าอย่างตัวริต้ายังแปลกใจเลยก็คือไม่คิดว่าเขาจะทำได้คือเราก็กังวลน่ะแหละว่าเออวันนี้จะไปถ่ายงานเนี่ยเขาจะร้องไห้ไหมเขาจะซนจนไม่ยอมอยู่ในฉากไหมอะไรเปล่าเลยพอเอาเขาเข้าฉากเขาก็จะยิ้มแย้มแบบโบกมือกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วเราเห็นแล้วเราก็โอ้โฮทำไมเขาเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าได้สายเลือดคุณแม่มาหรือยังไง <laughs>
นั่นสิ นั่นสิไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออ แต่ก็คือเซอร์ไพรส์คุณริต้าเหมือนกัน
ค่ะแต่ เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยดีกว่า
อา
ค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยเพราะว่าเด็กส่วนมากเวลาเข้าฉากเจอคนเยอะๆเสียงดังๆ แล้วตอนนั้นเขาค่อนข้างเด็กมากๆอะนะคะแล้วก็ปกติจะร้องไห้กวินก็คือแบบไม่ร้องเลยแถมโบกมือให้กล้องยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แบบนี้คือเตรียม
เราก็ภูมิใจ
เออ แบบนี้มีแบบเตรียมแบบมี
<chuckles>
ชิ
งานอื่น ๆตามมาเลยไหมคะ?
ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็แล้วแต่เลยค่ะก็อันนี้ก็เป็นงานแรกจริงๆของทั้งริต้าและกวินนะคะเป็นงานคู่กันครั้งแรกตัวริต้าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณด้วยที่นึกถึงเรานะคะขอบคุณจริงๆให้เราได้มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ Molfix ค่ะอยากให้เราชื่นชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับเอาจริงๆอะ
ตอนนี้งานพรีเซนเตอร์
มันก็มีบ้างค่ะมีบ้างจริงๆคุณกรณ์น่ะแอบชื่นชอบว่าเวลาเห็นความน่ารักของกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่ mind ที่อยากให้ลูกไปมีประสบการณ์บ้างไปลองทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาไม่ติดว่าถ้าแบบคุณลูกจะแบบเดินตามรอยคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ยังเล็ก
จริงๆแล้วคุณกรณ์ไม่เคยขีดเส้นกำหนดใดๆเลยนะคะก็คือว่าขอให้เขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรณ์ก็จะมองในเรื่องของการสร้างนิสัยหรือว่าวัฒนธรรมของกวินมากกว่าแต่เรื่องการทำงานเขาไม่เคยขีดเส้นเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้เราดูความเหมาะสมมากกว่าว่าอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมกับกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบรนด์เนี้ยเราค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบอยู่แล้วมันก็เลยเป็นการทำงานกันที่ลงตัวมากๆเลยค่ะแล้วการถ่ายงานเนี่ยเขาก็ดูแล ทั้งริต้าและกวินอย่างดีที่สุดนะคะการถ่ายทำก็รวดเร็วมากๆค่ะก็ริต้าฝาก Molfix ด้วยนะคะก็เป็น Molfix Natural นะคะสำหรับแม่ๆที่มองหาอะไรที่เป็นออร์แกนิกนะคะไม่ว่าจะเป็นใยไผ่ธรรมชาตินะคะหรือฝ้ายธรรมชาติเนี่ยบอกเลยว่าดีจริงๆนะคะกวินใช้แล้วเป็นเด็กที่ happy มีความสุขมากๆก็ขอ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วนะคะก็ขอฝาก Molfix ด้วยนะคะ